สวัสดีค่ะ ไปเที่ยวกับกล้วยกันค่ะ วันนี้นะคะก็ได้มาทำธุระที่ลันโนบเขตคองตันของประเทศฝรั่งเศสค่ะ พื้นที่แถวๆนี้นะคะ ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นหุบเขาค่ะ คือแบบพื้นที่สูงๆต่ำๆสลับกันก็จะมีบ้านผู้คนมีหมู่บ้านอยู่ภายในนะคะ แล้วก็จะมีเป็นทุ่งหญ้าเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ คือเปิดกระจกมานี่คือแบบกลิ่นขี้วัวแรงมากจ้า
Together. Oh, love a lot. อียอ สวัสดีอียอ
และที่น่าสนใจของที่นี่นะคะก็คือที่นี่มีปราสาทโบราณชื่อดังค่ะที่อยู่ริมทะเลสาบในหุบเขาแห่งนี้ค่ะ ปราสาทในหุบเขาแห่งนี้มีชื่อว่า Château de Val หรือว่าปราสาทแห่งวานนั่นเองค่ะ ปราสาทแห่งนี้มีมาก่อนที่จะมีการสร้างทะเลสาบนะคะ พอมีการสร้างทะเลสาบน้ำล้อมจนถึงขอบกำแพงเลยทำให้สวนของปราสาทนี้หายจมไปอยู่ใต้น้ำหมดเลยค่ะ พื้นที่ตรงนี้เรียกว่าวานนะคะ แล้วก็เจ้าของแต่ดั้งแต่เดิมเลยค่ะ ชื่อทีเนีย แล้วก็ปีแอร์เดอปีแอร์ฟอร์ตามลำดับค่ะ ต่อมามีกิยอมแกสแอสตังนะคะ ได้ซื้อวานแห่งนี้แล้วก็ได้สร้างปราสาทขึ้นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ปราสาทจะมีลักษณะเป็นป้อมปราการนะคะ สร้างตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 13อะค่ะ จนถึงตอนนี้ก็ 700 กว่าปีแล้วเนาะ หลังจากที่แอสตังได้สร้างปราสาทแห่งนี้นะคะ เขาและครอบครัวก็ได้อาศัยอยู่ที่นี่เรื่อยมาค่ะ ก็คือเป็นบ้านนั่นแหละค่ะ บ้านของคนรวยในสมัยก่อน คือแอสตังเนี่ยเขาเป็นลูกของชองลอร์ดแห่งเชอร์ลาดค่ะ เป็นแชมเบอร์เลนของกษัตริย์ชาลที่ 7 นะคะ เขาเป็นผู้สำเร็จราชการแล้วก็เป็นเสนาบดีแห่งแวแกค่ะ ก่อนหน้านี้เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมภายในนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เขาปิดปรับปรุงค่ะ ก็เลยได้แต่วนดูรอบๆนอกปราสาทนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินอ้อมมาด้านหลังของปราสาทนะคะ เพราะเขาบอกว่าจะมีจุดถ่ายรูปอยู่ด้านหลังที่จะเห็นวิวปราสาทเต็มตัว และจุดถ่ายรูปก็คือขอนไม้2อันนี้แหละค่ะทุกคน เขาบอกว่าให้ไปยืนบนขอนไม้นี้นะคะ แล้วจะได้วิวของตัวปราสาทอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ หลังจากที่ปราสาทวานได้ถูกเวนคืนไปเพื่อสร้างทะเลสาบนะคะ น้ำก็เข้ามาทำให้พื้นที่ของวานเนี่ยค่ะลดต่ำลง แต่ว่าตัวปราสาทก็ยังคงอยู่นะคะ ไม่ได้จมลงไปในน้ำจะมีจุดถ่ายรูปสวยอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือจะมีเกาะน้อยๆอยู่ด้านหลังปราสาทค่ะ เดี๋ยวกล้วยจะเดินข้ามไปยังเกาะน้อยๆแห่งนี้เพื่อถ่ายรูปนะคะ นี่คือรูปที่กล้วยถ่ายจากเกาะน้อยๆนี้นะคะ ก็จะมีน้ำคั่นอยู่ข้างหน้า วิวปราสาทที่ถ่ายได้จากเกาะจ้า เห็นแล้วอยากใส่ชุดเจ้าหญิงเลยค่ะทุกคนมโนว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงอยู่ในปราสาทเหมือนที่เห็นในการ์ตูนเลยอะค่ะ คือสวยงามคลาสสิกมากๆ
So beautiful.
ช่วงนี้น้ำไม่เยอะนะคะทุกคนสามารถข้ามมายังเกาะได้แบบนี้ค่ะ
I think I can too.
นี่ไกด์ท้องถิ่นเขาอธิบายใหญ่เลยค่ะทุกคนเขาภูมิใจนำเสนอมากนะคะ คือพี่เขาบอกว่าถ้าช่วงน้ำขึ้นนะคะ ก็คือจะถึงขอบกำแพงนู่นเลยค่ะ ตอนนี้กล้วยกำลังเดินข้ามกลับไปนะคะทุกคน เหยียบลูกหิน ล่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงค่ะทุกคน
So beautiful. But in the night now.
ก็หลังจากที่ได้ถูกเวนคืนไปนะคะ ก็มีสำนักงานการท่องเที่ยวค่ะ เขาเข้ามาดูแล แล้วก็มีการสร้างท่าเรือที่นี่ค่ะ เพื่อให้สามารถเข้าถึงปราสาทได้ในช่วงที่น้ำขึ้นนะคะ แล้วก็ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชม ก็คือกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะค่ะ ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมภายในปราสาทรอบๆตัวปราสาทนะคะ แต่ว่าช่วงโควิดช่วงปี2ปีมานี้เขาก็มีการปิดชั่วคราวนะคะชั่วคราวไหมอะจนถึงณตอนนี้ค่ะก็ยังไม่ได้เปิดเลย แต่ก็สามารถมาชมความงามภายนอกได้นะคะทุกคนคือของจริงสวยมากจริงสวยงามคลาสสิกคืออิ่มอกอิ่มใจสวยสวยอะอยากได้อยากสร้างบ้านแบบนี้ที่ไทยมั่งเดี๋ยวต้องเก็บเงินก่อนต้องเก็บเท่าไหร่เนี่ยทั้งชีวิต <laughs> ด้านหน้าปราสาทนี้วันนี้มีคนมานอนกางเต็นท์ด้วยนะคะทุกคน เห็นรถมา2คัน สอบถามพูดคุยแล้วตะกี้เขาบอกว่าเขาจะมานอนที่นี่คืนนี้ ส่วนกล้วยนั้นขอกลับไปนอนอุ่นๆที่บ้านดีกว่าค่ะทุกคน สวยไหมคะทุกคน เหมือนภาพที่แบบเคยเห็นในการ์ตูนตอนเด็กๆอะค่ะ วันนี้ได้มาเห็นของจริง อายุแบบนี่700กว่าปีแล้วนะคะ คือรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ได้มาเที่ยวกับกล้วยกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กล้วยด้วยนะคะ ตอนนี้เริ่มจะมืดแล้ว กล้วยขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายจ้า